สวัสดีค่ะ คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ สวัสดีชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทายดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือน กันยายน 2563 นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็แอบใจร้อนด้วยนะคะ ชอบคิดอะไรใหญ่ๆ ทำอะไรใหญ่ๆนะคะ ถึงจะสมศักดิ์ศรีของชาววันอาทิตย์นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้เป็นยังไง 2 ไม้เท้านะคะ ใบแรกเลย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนละกันนะคะ งานเงินความรักนะคะ ของชาววันอาทิตย์ในเดือนกันยายน 2563 นะคะ มีอะไรคืบหน้ายังไงบ้าง โอ้โห นะคะ รู้สึกไพ่ออกมาสวยงามดีงามมากเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่สัก 3 ใบนะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ ดูว่าในเดือน กันยายนนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์เนี่ยจะมีพลังอะไรหรือไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ขอ 3 ใบ Make a wish ให้ฝันด้วยนะคะ เดือนนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูทีละอย่างก่อนนะคะ อาจารย์เห็นแนวโน้ม <laughs> นิมิตหมายที่ดีนะคะ 2 ไม้เท้านะคะ ตัวตนของชาววันอาทิตย์ในเดือนกันยายนนะคะ ชาววันอาทิตย์ของเราเนี่ยเหมือนกับกำลังมองหา เป้าหมายอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเอ่ย บางคนอาจจะเหมือนวางแผนศึกษาต่อนะคะ เรียนต่อเทคคอร์สอะไรที่เพิ่มทักษะเพิ่มศักยภาพนะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอดในการทำงาน หรือกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆนะคะ โอกาสขยายธุรกิจนะคะ โอกาสในการ ทำงานที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ หรือใครที่ทำงานประจำเนี่ย กำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์จะโยกย้ายหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นย้ายตำแหน่งนะคะ ย้ายตำแหน่งไป ได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตมีอำนาจมากกว่าเดิมนะคะ มันมีโอกาสดีๆนะคะ ที่คุณมองเห็นอยู่นะคะ เหมือนกับว่าบางคนรู้แล้วนะคะ ว่าตัวเองจะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามานะคะ แต่บางคนจะได้รับข่าวดีในเดือนกันยายนนี้นะคะ งั้นอาจารย์ขอดูเรื่องงานให้เลยนะคะ เรื่องงาน งานใหม่เป็นยังไง งานใหม่เป็น2เหรียญนะคะ มันมีอุปสรรคหรือว่ามันมีความยากลำบากในการตัดสินใจในการเลือกนะคะ อุปสรรคในที่นี้บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ มันแย่เสมอไปนะคะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ดี เช่น มีงาน2อย่างติดต่อมาพร้อมกันนะคะ บางคนอาจจะแบบว่ามีโอกาสที่จะโยกย้ายนะคะ จะไปตำแหน่งนู้นดีหรือตำแหน่งนี้ดีนะคะ ตำแหน่งนู้นอาจจะต้องโยกย้ายไปไกลนะคะ แต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้าดีกว่า นะคะ มีโอกาสแสดงความสามารถมากกว่า แต่อีกตำแหน่งหนึ่งคืออยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมแล้วก็อาจจะเป็นมีโอกาสก้าวหน้านะคะ ตำแหน่งใหญ่โตขึ้นนะคะ แต่ว่าเราอาจจะแบบมีความเบื่อๆกับงานอะไรเดิมๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นอาจารย์ณรีก็เลยมองว่า ชาววันอาทิตย์เนี่ยกำลังมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่า2ไม้เท้านะคะ เป็นการมองหาโอกาสใหม่ๆ แล้วมันขึ้นมาในใบแรกซึ่งมีความสำคัญมากนะคะ มันเป็นตัวแทนความคิดจิตใจของชาววันอาทิตย์นะคะ มีอะไร2อย่างที่คุณจะต้องเลือก นะคะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับความรักด้วยไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์มุ่งในเรื่องของงานเรื่องของการเรียนนะคะ คนที่จะศึกษาต่ออาจจะกำลังเลือกนะคะ ว่าอยากจะศึกษาต่อด้านไหนด้านอะไรยังไงนะคะ อาจจะมีหลายอย่างนะคะ หรือว่าหลายมหาลัยนะคะ ที่คุณอยากจะเลือก คุณอยากจะไปเรียนนะคะ คุณอยากจะได้รับโอกาสตรงนั้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างตัดสินใจยากนะคะ เพราะว่าอาจจะดีทั้ง2อย่างก็ได้ที่คุณกำลังเลือกตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะต้องหาข้อมูลนะคะ ในการที่จะนำมาเรียบเรียง ในการที่จะนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจของคุณนะคะ เรื่องงานนะคะ เป็น4ถ้วยอ่ะ มัน confirm นะคะ เป็นการเลือกเหมือนกันนะคะ หรือชาววันอาทิตย์บางท่านนะคะ อาจกำลังสมัครงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีบริษัท 1หรือ2บริษัทนะคะ ที่เขาติดต่อเข้ามาแล้วคุณก็กำลังเลือกนะคะ หรือบางทีมองว่าบริษัทที่ให้คุณไปทำงานได้เลยเนี่ย อาจจะ โอกาสก้าวหน้าอาจจะไม่ค่อยดี หรือไม่ค่อยอยากทำงานไม่ค่อยตรงกับ ที่เรียนมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอีกบริษัทหนึ่งที่คุณอาจจะรออยู่ตำแหน่งดีตรงกับความรู้ที่คุณมีประสบการณ์ในการทำงานตรงนั้นนะคะ แต่อาจจะแบบยังไม่เรียกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณรอโอกาสแล้วก็คุณเลือกนะคะ คุณเลือกที่จะ หาสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะกับคุณมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ช่างเลือก ทีนี้อาจารย์ณรีต้องเตือนนิดนึงนะคะ บางครั้งเนี่ยเราต้องระวังที่จะเสียโอกาสไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยโอกาสอาจจะไม่ได้เข้ามาบ่อยนักนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้ามีโอกาสอะไรดีๆนะคะ ถ้าคว้าได้นะคะ อาจารย์คิดว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มันก็จำเป็นที่ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ในเรื่องโชคลาภ The Devil ขึ้นมาเลยนะคะ Devil ในที่นี้นะคะ ก็เหมือนตัวแทนของพระราหูนะคะ ขึ้นมาตำแหน่งลาภะนะคะ เพราะฉะนั้น ชาววันอาทิตย์นะคะ สามารถเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ใครมาหลอกให้เราลงทุนอะไรเนี่ย เราจะได้กำไรงามๆ กำไรเป็น100เท่า 200เท่านะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ <laughs> เพราะว่า อาจจะตกเป็นเหยื่อตรงนี้ได้ง่ายๆนะคะ มาดูในเรื่องของอุปสรรคนะคะ คุณกำลังคิดมากเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์เนี่ย อาจจะคิดมากในเรื่องของ การเลือกหาโอกาสต่างๆในการเรียนการศึกษาต่อแล้วนะคะ คุณยังรู้สึกเหมือนตอนนี้มันมี อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ ใจหนึ่งเนี่ยคุณก็คิดว่า คุณเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ คุณทำกับงานใหญ่ๆอะไรตรงนั้นไม่ได้ แต่คุณคิดอีกทีนึงนะคะ คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้นะ เราน่าจะมีความสามารถมากพอนะคะ เพราะนั้นเหมือนคุณ ส่องกระจกอะตัวคุณเป็นแมวเหมียวนะคะ แต่คุณเห็นตัวเองในกระจกเป็นราชสีห์ก็ได้ นะคะ แต่มันก็มีอีกใจหนึ่งที่คอยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกนะ คุณคิดไปเองฝ่ายเดียวหรือเปล่า เราคิดไปเองฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ เราจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ เหมือนใจหนึ่งเชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในศักยภาพ แต่ใจหนึ่งมันป๊อดป๊อดนะคะ มันมีภาวะสองจิตสองใจเข้ามาตลอดเลยนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีของชาววันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ณรีก็แนะนำว่าถ้าคุณจะเชื่อมั่นในตนเองนะคะ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด อย่ากลัวที่จะล้มเหลวนะคะ เพราะคนที่ลงมือทำนะคะ ถ้าเราผิดพลาดก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้เป็นบทเรียนชีวิตที่ดีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสดีๆนะคะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีกว่าที่คุณเคยทำอยู่ในขณะนี้ก็ได้ แล้วมันอาจจะเป็นตัวแปรนะคะ ที่สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เห็นนะคะว่า มันมีไพ่ที่ดีงามขึ้นมานะคะ ดีงามขึ้นมาคือ The Star นะคะ เพราะนั้นอาจารย์ณรีก็เลยกล้าทำนายว่ามันอาจจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับคุณก็ได้นะคะ หรือชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่คิดทำ ค้าขายออนไลน์นะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ไพ่ The Star มาแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ และ คุณก็จะมีความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ The Star มาในตำแหน่งของสุภะเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ใครที่ทำค้าขายบริษัทต่างชาตินะคะ ไพ่ The Star ปรากฏขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่ให้คุณนะคะ แล้วก็บ่งบอกถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับงานตรงนี้นะคะ ใครที่เป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะ The Star ปรากฏขึ้นนะคะ อาจารย์ณรีก็ดีใจด้วยนะคะ คุณจะดังยิ่งขึ้น คุณจะมีชื่อเสียงนะคะ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นรักษาสิ่งดีๆที่คุณมีเอาไว้นะคะ แล้วคุณก็จะมีสิ่งดีๆตรงนี้ตลอดนะคะ มาดูในเรื่องของการติดต่อสื่อสารบ้างนะคะ การติดต่อสื่อสารหน้าที่การงานเรียนต่อ โอ้โห เป็นสี่ดาบนะ อาจเป็นช่วงที่แบบเหมือนพักอะนะคะ พักรอโอกาสนะคะ สี่ดาบก็คือพักด้วยสติปัญญา นะคะ เพราะนั้นคุณต้องค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆนะคะ ในการที่จะติดต่อสื่อสารหาที่ศึกษาต่อนะคะ หาที่สมัครงานใหม่นะคะ หรือศึกษาบริษัทที่คุณกำลังมีโอกาสได้เข้าไปทำงานด้วยดีๆ หรือใครที่ได้งานใหม่นะคะ เป็นงานที่ท้าทายยังไม่เคยหยิบจับงานตรงนี้มาก่อนนะคะ หาข้อมูลใช้สติปัญญาคิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนแล้วนะ ดูเรื่องอะไรต่อดีนะคะ ในเรื่องการเงินดีกว่า การเงิน The Tower ขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาคุณแอบไปลงทุนอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นตรงนี้เรื่องการเงินช่วงนี้ของชาววันอาทิตย์นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่อาจารย์เห็นว่า นะคะ จากช่วงต้นเดือนที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ ปลายเดือนเนี่ยมันมีบทสรุปนะคะ มันเป็น9เหรียญ นะคะ 9เหรียญตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีนะ <laughs> เป็นดวงที่แบบมีเงินเข้านะคะ ได้พักผ่อนด้วยนะคะ ได้ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จกับการมุมานะทำงานที่ผ่านมานะคะ ทำมาทั้งเดือนแล้วนะคะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็สามารถที่จะพักตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีไพ่ครอบครัวนะคะ อาจารย์ขอดูเรื่องครอบครัวเรื่องความรักต่อนะ เรื่องครอบครัวนะคะ เป็น Three of Cups นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างนะคะ ในครอบครัวอาจจะเพิ่งมีงานเลี้ยงฉลองวันเกิดนะคะ ฉลองงานมงคลทำบุญบ้านหรืออะไรหรือเปล่านะคะ หรือ ชาววันอาทิตย์อาจมีข่าวดีมั่นหมายนะคะ มั่นหมายหรือแต่งงานอะไรหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยแล้วเกิดขึ้นในครอบครัวด้วยนะคะ มีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ เป็นในทางที่ดี ไหนดูความรักของตัวคุณคู่ครองกับคุณ โอ้ มี The Empress ขึ้นนะคะ คู่ของคุณนะคะ น่าจะมีส่วนช่วยนะคะ ในการที่สร้างฐานะนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะคะ พอ The Empress ปรากฏขึ้นนะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีข่าวดีนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณอาจจะตั้งครรภ์นะคะ หรือชาววันอาทิตย์ที่เป็นผู้ชายภรรยาคุณอาจจะตั้งครรภ์นะคะ มีข่าวดีนะคะที่อาจจะรอคอยมานานก็ได้นะคะ เพราะนั้นดวงเรื่องการเงินอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ย แต่ว่า อาจารย์มองว่ามันจะมีข่าวดีเรื่องงานนะคะ เรื่องของครอบครัว เรื่องของความรักเข้ามาแทนนะคะ แต่ในคนโสดนะคะ ในคนโสด คนโสดมีไพ่6ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ มีคนรักเก่าเข้ามาหานะคะ หรือคนโสด มีรักต่างวัยหรือเปล่า ไปรักเด็กหรือเปล่านะคะ แอบรักเด็กหรือว่าบางคนรักคนสูงวัยกว่าก็ได้นะคะ คนสูงวัยตรงนี้อาจจะเป็นคนแบบมาจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น ดวงของคนโสดวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องการเจอคนถูกใจนะคะ การมีความรักนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางทีคนรักของคุณเนี่ย คนที่คุณชอบเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วหวังผลอะไรสักอย่างเป็นเดวิลนะคะ เขาอาจจะซื้อของซื้ออะไรให้คุณนะคะ แต่อาจจะหวังในเรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรตรงนี้หรือเปล่า ต้องระวังเขามาหลอกนะคะ เขาอาจจะไม่อยากคบเราในระยะยาวต้องดูดีๆนะคะ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยบางทีช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย คนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไงนะคะ ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูในเรื่องของอุปสรรคอีกนิดนึงนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความฝันของคุณนะคะ ในเรื่องของการที่จะสร้างฐานะตรงนี้นะคะ แต่ว่าในเดือนกันยาเนี่ยอาจจะแบบว่า เรายังได้นะคะ ไม่เท่าที่เราฝันหรอกนะคะ อาจจะเป็นส่วนน้อยนะคะ อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาที่จะรอคอยตรงนี้นะคะ หรือผู้หญิงนะคะที่ดูมีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้านนะคะ อาจจะเป็นคู่แข่งของคุณก็ได้นะคะ อาจจะมาเหมือนทำให้เกิดอุปสรรคในการงานมาแย่งงานคุณไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นบทสรุปเนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วเนาะว่า เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่า เสพสุข <laughs> นะคะ ก็คือมีความสุขนะคะกับ รับผลนะคะที่คุณได้เพิ่งสร้างมันขึ้นมาเนี่ยนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ อาจารย์มองว่าคนโสดนะคะ อาจจะแบบเหมือนตัดสินใจดูเข้าไปก่อน ดูคนที่เข้ามาใหม่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนพอคุณจัดการชีวิตได้ชีวิตลงตัวมากขึ้นเนี่ย คุณก็กลัวที่จะสูญเสียอิสระเหมือนกันนะคะ คุณก็กลัวว่าเอาใครเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากเท่ากับการมีชีวิตอิสระที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อันนั้นผู้หญิง9เหรียญนะคะ เป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายเศรษฐีที่แบบอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอะนะคะ เหมือนกับว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการแต่งบ้านนะคะ ซื้อต้นไม้ซื้ออะไรเข้าบ้านนะคะ หรือไปอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติ แล้วตรงนี้ชาววันอาทิตย์เกิดความรู้สึกสบายใจผ่อนคลายนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้รู้สึกมีอิสระในตัวเองนะคะ ชาววันอาทิตย์ คุณอาจจะยังรอไปก่อนเรื่องความรักก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ดูมีข่าวดีหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ มาดูไพ่Oracle นะคะ เขาแนะนำอะไรบ้าง Make a wish นะคะ นั้นตรงนี้ถ้าอะไรมันยังแบบ มันยังขาดไปนะคะ มันยังไม่มีนะคะ ให้ลองตั้งความหวังดูนะคะ ตั้งความหวังนะคะ แล้ว ให้ความหวังคุณเนี่ยเป็นเป้าหมายนะคะ สร้างให้มันเป็นเป้าหมายชีวิตก็ได้ แล้วพยายามที่จะลงมือทำนะคะ หรือถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันแบบ อาจจะเกินความสามารถนะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ นะคะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เพราะว่าไพ่อีกใบหนึ่งเนี่ยมันขึ้นมาต่อเนื่องกันนะคะ Heighten your vitality นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้าง จิตใจของเรานะคะ ให้มีความเข้มแข็งนะคะ ให้มีพลังนะคะ แล้วพร้อมที่จะก้าวต่อไปนะคะ เผชิญกับปัญหา เผชิญกับอุปสรรคต่างๆนะคะ ให้ ใบต่อไปนะคะ Amplify your positive emotions นะคะ ให้สร้างอารมณ์บวกนะคะ คิดบวกนะคะ ให้กับตัวคุณเองนะคะ เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ใครที่เป็นผู้นำครอบครัวนะคะ คุณยิ่งต้องมีใบนี้เยอะๆเลยนะคะ ต้องมีอารมณ์บวกตรงนี้เยอะๆเลยนะคะ อย่าเอาความเครียดไปลงกับครอบครัวนะคะ อย่าไปลงกับลูกนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องมาทนทุกข์กับอารมณ์ลบๆของเราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเข้าบ้านนะคะ แขวนเรื่องงานไว้ก่อน แขวนเรื่องความกุ้มใจอะไรไว้ก่อนนะคะ แล้วเข้าบ้านไปเนี่ยอย่างมีอารมณ์ดีนะคะ พร้อมที่จะสร้างอารมณ์บวกให้กับคนในครอบครัวของเรานะคะ เพราะอาจารย์ดูแล้วเนี่ย ชาววันอาทิตย์ตอนนี้มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ แล้วอาจจะมีข่าวดีเข้ามาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราสร้างบรรยากาศแห่งความสุขในครอบครัวนะคะ พอถึงวันทำงานเมื่อไหร่นะคะ ก็ค่อยเอาความเครียดความอะไรที่แขวนไว้มาคิดต่อในที่ทำงานนะคะ แบ่งเวลาให้เป็นแยกแยะให้ได้นะคะ แล้วชีวิตเราเนี่ยจะมีความสุขนะคะ เพราะนั้นอาจารย์ณรีไม่ต้องเปิดไพ่ต่อแล้วนะคะ <laughs> ถือว่าตรงนี้ดวงชาววันอาทิตย์ในเดือนกันยายนนะคะ ดีมากกว่าเสียเลยทีเดียวนะคะค่ะ ก็ขอบคุณชาววันอาทิตย์นะคะ ที่ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับคลิปของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ